พี่น้องเอ้ย รอบนี้มาเบิ่งบักถั่วอีก ดก ดกคักดกแน่ ต้นเดียวเด้นี่ นี่ต้นหนึ่ง ดก ดกเบิ่ง ดกอีหลีเอาหรอ รอบ รอบแรกเก็บไปแล้ว รอบแรกเก็บไปแล้วพู้นน่ะ ขึ้นมาอีก มันก็ขึ้นมาเรื่อยๆแหละเนาะ พวกนี้ มันอยู่ใต้งามันพู้นน่ะ ดกต้นเดียวดินี่ ต้นหนึ่งนี่ อุ้ย ขึ้นดกมา ดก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  <laughs> อืม รอบแรกเก็บไปกินแล้ว รอบหนึ่ง ได้ตำหนึ่ง รอบนี้ก็สิเก็บไปกินอีก พู้นน่ะ ดกคักดิพี่น้องเบิ่งนี่ ต้นเดียวดินี่ เดี๋ยว ต้นเดียว ต้นเดียว ต้นเดียวดกขนาดนี้ก็ โอ้ อลังการงานสร้างอะเนาะ อืม เลิกขึ้นให้เบิ่งเด้อ อือฮึ เอาเอาเอาล่วง บางเที่ยมันก็สิบ่เห็นชัดเนาะ มันใบมันปก อู้ ต้นเดียวดอกกำลังออกอีกอยู่ เพียบ หนึ่งต้นผ่านไป โอ้ ต้นเดียวก็ดกปานนี้ก็พอใจแล้วเนาะ อืม เดี๋ยวเด้อ หนึ่งต้นได้ขนาดนี้ เดี๋ยวไปเบิ่งต้นที่สองมันสิดกบ่ ต้นที่สองก็ดก รอบนี้ก็ดกอีก รอบแรกก็ดกปานนี้ นี่ต้นที่สอง รอบสองก็ดกอีก อุ้ย กำลังออกดอกอีกเพียบจ้าพี่น้อง กำลังออกดอกอีก ต้นที่สองบ่ดกปานต้นแรกแต่ก็ดก สีมันงามเนาะสะอ่อน มันก็แซ่บอยู่พี่น้องตำกินก็แซ่บอยู่เด้ล่ะ ตำใส่ขนมจีน ไปเก็บไปว่างสามมื้อ แม่นบ่ สามหรือสี่มื้อที่แล้วเก็บไปพี่น้อง โอ้ยอันนี้ก็ขึ้นมาอีกก็สิเก็บอีกแล้วจ้า สองต้นได้ผลผลิตปานนี้ โอ้ยเก็บแล้วเนาะ งวดที่แล้วเอาไปอัน เอาไปตำนะตำใส่ขนมจีน ตำใส่ขนมจีนแล้วก็ แล้วก็ใส่ผัดกะเพราน้ำน้อยหนึ่ง ความสุข ความสุขเล็กๆน้อยๆเนาะพี่น้องนี่ล่ะเฮาอยู่ต่างแดน เฮาอยู่ต่างแดน อันใดที่เฮาเคยปลูกไว้แต่ ปีสองปีที่แล้วมันก็ เม็ดมันร่วงมันก็ได้ผลผลิตมา รอบนี้ก็สิได้ ตำบักใหญ่หนึ่งพุ่นน่ะ ตำบ่หมดเก็บไว้อีกพุ่นเด้นี่ ตำบ่หมดเด้อ คนเฮาผู้หนึ่งเฮาสิกินหลายพอปานใดเนาะ ภูมิใจอุ้ยหน่วยนี้หน่วยใหญ่คัก ดกดกดกเก็บเรียบ อือ เอาอันนี้ใส่ไว้ก่อน <laughs> นี่ได้เก็บอีกรอบ ได้เก็บอีกรอบพู้นแล้วพี่น้องก็พุ่มเบี้ยกันเด้อ ไปเก็บต้นแรกนี่ต้นที่สอง มาเก็บต้นแรกแกพี่น้องนี่ เด็ด เด็ดมันมือไปเลย รอบนี้ได้หลาย เฮากิน เฮากินผู้เดียวเนาะ ถ้าเฮาอ่าเฮาตอนถ้าเฮาตำน่ะ ถ้าเฮาตำน่ะ ถ้าเฮาไปตำน่ะสีมันสิบ่เปลี่ยนเด้สีมันสิบ่เปลี่ยนเด้จ้าเด้อ ถ้าเฮาไปผัดกะเพราน่ะเฮาไปผัดกะเพรามันถูกมันถูกความร้อนเนาะมันก็สิกลายเป็นสีเขียวเด้จากสีม่วงสิกลายเป็นสีเขียวเลย เพราะว่าเฮาผัดเอาไปใส่ผัดกะเพรามาแล้วเนาะจ้ะเนาะ ใส่ผัดกะเพรามาแล้วแล้วก็ตำกินมาแล้ว นี่ดอกมันกำลังขึ้นอีกอยู่โอ้ ความสุขเล็กๆเนาะ กำลังขึ้นอีกอยู่ดอกเพียบเก็บไปอีกหลายรอบอยู่ดอกพี่น้อง ถั่วถั่วจะถั่ว เก็บไปแล้วรอบแรกนี่เก็บรอบที่สองแล้วจ้ะ ลูกใดมันยังอ่อนอยู่เอาไว้ แล้วเก็บรอบหลัง เพราะว่ามันยัง สมัยอยู่เมืองไทยบ่เคยปลูกผักกินนะเอาบ่ได้ปลูกผักกินนี่พี่น้องเนาะ เฮามาอยู่ต่างแดนเฮาก็ หาปลูกกินไป ซูนแดดดอกมันแห้งก็ย้านดอกมันร่วง โอ้ รอบสามก็สิดกอีกอยู่เดะเนี่ยเบิ่งทรงนี่ นี่ละจ้า โอเคนะจ้าพี่น้องเนาะ เอา ลืมถ่ายให้เบิ่ง นี่ โอ้ได้หลายก็งวดที่แล้วอยู่นี่ ใส่ตะ <laughs> ได้หลายก็งวดที่แล้วอยู่ โอ้ยังเก็บพันเบิดอีกอยู่ หน่วยมันแก่แล้วนี่ข้างในนี่ โอเคเนาะจ้าพี่น้องเนาะแค่นี้เนาะจ้าเนาะสวัสดีจ้า นี่ละจ้าพี่น้องตำถั่วม่วงเรียบร้อย ตำถั่วม่วง สิกินกับไอ้นี่นะจ้า ตำถั่วม่วงสิกินกับปลาดาวทอดนี่จ้า ชุบอืม เอาลงนี่มันก็สิบ่กรอบเนาะ นี่ละจ้า สิกินกับปลาดาวทอด ถั่วม่วงเก็บจากสวนสดๆอืมตำออกนี่ อ่อนๆจ้าพี่น้อง นี่ละจ้ามาเด้อจ้าพี่น้องมากินข้าวกัน เก็บแล้วก็ตำจ้า อุ๊ย